อ่ะอ่ะอ่ะเหยียบอยากเหยียบ เออ โอ้โหยายทำเต็มเลยลูก โรยใส่หัว
เดี๋ยวลื่น
ค่อยๆค่อยๆนะค่อยๆเห็นไหมนะเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่น เอ้าโยนใส่เก๋ทำไม
ไป ไปหน้าบ้าน
อย่าโยนใส่เก๋นะ โอ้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 ไอหมาน้อยนี่
กูด หน้าบ้าน
<laughs> ยายคว้างใส่ยายคว้างใส่นะ
ไปหน้า ไปหน้าบ้าน
นู่นยายปาใส่แล้วอียายโดนไหมโดนไหม หึ
ไปหน้าบ้าน
<laughs> ยายปาแรงว่ะ ฮะยายปาแรงยายปาแรงหนีหนีหนี
กลัวเหรอ
หนีเร็วหนีหนี
ไอ้กุด
<laughs> วิ่งไปไหน อู้ ยายปาใส่ <laughs> ยายปาไม่โดน อุ้ยยายปาเกือบโดนแล้ว
อะไรอะไร
ยังไงยายยังไงฮะยังไง ยังไง ยังไง เอาอะไรอะลูก คว้างเลยนี่แน่ อุ้ยหนีหนี <laughs> ทำเป็นโดนหลบ จะโดนแล้วยายจะปาโดนแล้วไปไปปาไปปาใกล้ๆสิ ไปใกล้โอ้ โอ้ยายปาใส่ใหญ่แล้ว ระวังลื่นระวังลื่น
นั่น
นั่นไงนั่นไงปลาโดนแล้วเห็นไหม
นี่
โอ้ยายปลาคืนอีกแล้ว
พอไหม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  กลัวไหม
ปิดหน้ากลัว
ทำได้ทำได้
สู้เลยสู้ยาย
กลัวไหมกลัวไหม
สู้ยาย
กลัวไหม กลัวไหม
ระวังลื่นระวังลื่น ยายป๋ายายป๋า ระวังลื่นลูกพอแล้วไป เออ เออเกือบโดนยายแล้วลูก ยายไปกัน เดี๋ยวเข้าบ้านนะ
เล่นนะแก
พอเถอะ